สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
พบกับพวกเราBanBorครับ
ครับผม
อยู่ที่ม่อนแจ่ม
ม่อนแจ่มโคตรหนาวเลย
ม่อนแจ่มนี่หนาวสุดแล้วอ่ะที่เรามา
หนาวแล้วตั้งแต่มาเนี่ย
ขึ้นมาตั้งแต่ตี 5นี่ก็6 โมงพอดี ขึ้นมาชมพระอาทิตย์ขึ้น เดี๋ยวเรา เดินขึ้นไปเรื่อยๆ เราต้องจอดรถข้างล่าง
ใช่ต้องจอดข้างล่าง
แล้วเดี๋ยวเขาห้ามมารถขึ้นแต่นี่น่าจะเป็นรถชาวบ้านนะครับ รถชาวบ้าน เพราะว่า
ไม่น่าใช่น่าจะคนที่พักข้างบนหรือเปล่า
เขา คนที่พักข้างบนเพราะมันมีรีสอร์ทเยอะ
เออ ใช่ใช่ใช่
ใช่ใช่น่าจะเป็นคนที่พักข้างบนรีสอร์ทเยอะ แต่ถ้าเรามาเที่ยวอย่างเดียวอะหรือมาดูวิวอะเราต้องจอดข้างล่าง
จอดข้างล่างแล้วเดินขึ้นไป
และเดินขึ้นไป ไม่รู้เดินไกลเปล่าเดี๋ยวถ่ายให้ดู
มี เฮ้ยแต่เขาบอกมันมีมอไซค์รับส่งเลยนะเมื่อกี้
เนี่ยมอไซค์20 บาท
เออ
รับส่งขึ้นไปดูจุดชมวิว เรามาตอนพระอาทิตย์ยังไม่ขึ้นเนี่ยเราอาจจะได้เห็นพระอาทิตย์ขึ้นวิวดีๆไป
ใช่ เราต้องรีบขึ้นไปข้างบน
เดี๋ยวเราเดินตามขึ้นไปเลย
โอเคครับ
ทางชันอยู่ นี่มองไปนู่นรีสอร์ททั้งนั้นเลย ฝั่งนู้นน่าจะเป็นโซนฝั่งรีสอร์ทแต่ที่เรามาคือจุดชมวิวของเขาเลยมันแจ่มคนเยอะนะ
อุ้ยเหนื่อยเหมือนกันนะเนี่ย
ขนาดตี 5 กว่า
คนก็แบบอยากออกมา ดูพระอาทิตย์ขึ้นไง
นู่นรู้แต่รีสอร์ทเขาเต็มเลยอ่ะ
จะลงไหมน่ะ
นี่จะเช้าละ
ถือว่าหลบรถ
เหนื่อยอยู่ เดินขึ้นมาประมาณ ไม่ถึงโลหรอก
ไม่ถึงไม่ถึง
แต่ชันมากเลยเดี๋ยวตอนเช้าขาลงเดี๋ยวดูนะ ว่ามันชันขนาดไหน
แม่งชันแบบว่าแบบต้องเอนตัวเดินอ่ะ
ถ้าฝนตกนี่ขึ้นไม่ได้นะเว้ย ข้างบนเขาไม่ให้ขึ้นเพราะไม่มีที่จอดรถนะครับ ให้คนเดินขึ้นมาอย่างเดียวดูดิคนบึมเลย
ครับ นักท่องเที่ยวที่มาถึงม่อนแจ่มนะฮะสนใจไปดูพระอาทิตย์ขึ้นก็มาติดต่อรถที่นี่ได้นะครับมีรถบริการประชาตั้งแต่
นี่ติดต่อรถไปดูพระอาทิตย์ขึ้นด้วยนะ
กิโลนะครับ
สามารถติดต่อรถที่นี่ได้เลยนะครับ ตอนนี้มีคนรอแชร์ที่จะขึ้นแล้วนะครับ
คือเราต้องรอ7 โมงนะครับ ประตูนี้ถึงเปิด นะครับแต่ถ้าใครจะขึ้นไปชมพระอาทิตย์ต่อเนี่ยต้องเสียคนละเท่าไหร่นะลุน
50 บาทครับ
คนละ50เขาจะมีรถรับส่งคันหนึ่งไปได้10
ใช่
คน
ใช่ครับ
หรือถ้าใครจะเหมาคันก็ได้500 บาท
ใช่
นะ
สำหรับแบบใครมาแบบห้าหกคนแล้วอยากเป็นส่วนตัวเหมาทั้งคันไปเลยอ่ะ
ไปอีกประมาณ3 โล ที่เขาบอกอ่ะ
ใช่ ใช่
แต่ถ้าอย่างบ้านเราเหมามี
แต่ถ้าอยากถ่าย
บ้านเราเหมาคุ้มกว่า
500
รูปสวยๆก็ตรงนี้ก็ได้ครับแต่เขาเปิด7 โมง
เพราะเขาจะให้นั่ง10 คนต่อคัน
เนี่ยเรามารอเลย
เพราะบ้านเรา9 คน
ดูพระอาทิตย์ขึ้นครับ
สวัสดีค่ะ
ข้างบนก็น่า
ตอนนี้เราอยู่กันที่
เป็นดู
ม่อนแจ่ม
ดอยปุยครับ
เช้าแล้วด้วยสว่างแล้ว
ใช
หนาว่มาก
13 องศา
13 องศา
เรามารอเขาเปิด7 โมง
ใช่ใช่
ใช่ ตอนนี้ก็ประมาณ 6:36
ขึ้นรถที่นี่ได้
เราไม่ได้ขึ้นไปดู
แล้ว
ไม่ได้ดูพระอาทิตย์ตก
พระอาทิตย์ขึ้น
ใช่
พระอาทิตย์ขึ้นพระอาทิตย์ขึ้น
9 โมง
เพิ่งจะสว่างจะตกแล้ว
ไอ้เหี้ยยังไม่ทันขึ้นเลยจะตกซะแล้ว ฝั่งนู้นเป็นรีสอร์ทนะ
ก็ ใช่ฝั่งนู้นจะเป็นรีสอร์ทที่เราพักกัน
ไฟ
แต่เดิมเรา
ที่เรา ไม่พักข้างบนเพราะว่าข้างบนมันหนาวมาก แล้วเรามีความรู้สึกว่า บางทีหนาวมากๆเราทน
ไม่ไหวเนาะ
อุณหภูมิไม่ไหว
นี่ยัง13 องศาเลย
นี่ยัง13 องศาแล้วคือมีลมแบบลมตลอดเวลา
แต่คนมาเยอะละ
เอ็นในคนเริ่มเยอะเพราะคนเขาแบบจะไปรอ
ใช่
มันนี่ไม่
ดูพระอาทิตย์ขึ้นไง
อันนี้จะเปิดแล้วด้วย7 โมงเหลืออีกประมาณ
ใช่อันนี้เปิด7 โมงอีกแป๊บนึง
20 นาที ป่ะเดี๋ยวเราเข้าไปดูข้างใน
เดี๋ยวเราลองเข้าไปดูข้างในว่าข้างในอ่ะ
วิวเนาะสวย
จะสวยขนาดไหน
อันนี้ก็สวยแล้วมั้ง
เนี่ย
สำหรับทริปเชียงใหม่ทริปนี้ก็เป็นอะไรที่แบบ สุดมันจริงๆกินเที่ยวแบบ
หลายที่นะที่เด็ดๆของเชียงใหม่นี่หลายที่นะ
ครบมาก พูดง่ายๆว่า5 วันนี้คุ้มมากจริงๆ
ป่ะเดี๋ยวเราไปดูข้างในกัน
ใครจะตามรอยมา
ตามรอยมา
ก็ถ่ายดิ
สามารถมาเหมือนเราได้มาเหมือน
ประตูเปิดแล้ว
จริงๆเขาก็มีโนหนึ่งของเขานะ
ลุง
ใช่ ตอนนี้ประตูเปิดแล้วนะคะ มันเหมือนเป็นศูนย์การเรียนรู้นะคะ ของทางนี่เขานะคะ ในนี้ก็จะมีแบบเนี่ย
ค่าเข้าฟรี
อันนี้คือพญาเสือโคร่งนะคะ
ต้นพญาเสือโคร่ง
จริงๆอ่ะ เขาก็จะมาเที่ยวตอนที่แบบ
พญาเสือโคร่งคือต้นซากุระ
ใช่ที่มันออกดอก แต่ตอนนี้ดอกมันอาจจะหมดแล้ว เพราะว่ามันเหลือแค่แบบเป็นใบแล้วอะไรอย่างเงี้ย แล้วส่วนตรงนี้คือเข้าฟรี เราสามารถแบบมาชมพระอาทิตย์
เฮ้ยนี่มองเห็นนี่
คือแบบน่าคือทะเลหมอกเลยนะ คือถ้าเราไม่เสียเงินขึ้นไปตรงนู้นนะเราสามารถมาตรงนี้ได้เลย
สวยมาก สวยมากแต่ก็หนาวมาก สวยงามมากนะครับแต่ก็นี่ไงต้นซากุระแต่เฮ้ยยังมีอยู่ยัง
นี่ไงแล้วมีดอกแล้วมีดอก
มีดอกห้ามเด็ดนะ
เฮ้ยทำไมมีเขียนที่จอดรถมอเตอร์ไซค์ด้วยวะ
ที่ใหญ่มากนะครับคือศูนย์การเรียนรู้นี้เข้าฟรีนะไม่เสียค่าใช้จ่ายแต่เปิด7 โมง เด็ดประมาณเย็นๆฝั่งนู้นเนี่ยดูวิวดิ
ก็ถ่ายไว้ก่อนดีกว่าไม่มี คนนั่นกัน
นี่วิว
ถ่ายนี่ถ่ายอย่างนี้ถ่ายอย่างนี้ แสดงขับมอเตอร์ไซค์ขึ้นมาจอดได้เหรอ
ตรงนี้คือแลนด์มาร์คของเขาเลยนะครับ มันสวยมาก
1 2 3ดาอันดา เดี๋ยวตกเขาไปนะ
นี่เป็นไง
หมาลงไป ลงไปอย่าตาย หมาลงไปแล้ว
เปิ้ลอ่ะ
เดี๋ยวไปดูฝั่งนู้นไปดูฝั่งนู้นต่อ
แต่วิวแม่งดีนะ
นี่ตรงนี้ก็สวยตรงนี้จะเป็นดอกไม้เยอะเลย นี่เห็นนี่ ลมแรงมาก ลมแรง
โอ้ถ่ายรีสอร์ทนี่ เรา โต๊ะถ่ายรีสอร์ทตรงนั้นนะ น่ะ วันนั้นใส่หินมาลงนี่ตรงไหนมันยอด คือทำไมบอกเฮ้ยรถไม่ขึ้นได้ ไอ้ เลินบอกว่าเฮ้ยไอ้ตะโกนไปไงเลย
อยู่ไอ้ตู้กาแฟข้างล่างแล้ว กาแฟนี่เหรอเอ๊ะแต่ป้าจ่ายไม่เอากาแฟ
ก็ใส่
ไม่นกเข้าหรือเปล่า20 บาท นี่เอาให้ชิมเนี่ย ใหญ่สองเด็กหนึ่ง เข้าเปล่า เข้าเปล่า
ต่อไปนี่ถ้าเราจะเข้าตรงนี้ไล่ดอกลมหนาวตรงนี้ครับเสียคนละ30
เสียค่าบริการคนละ30 บาท
แต่ต้นไม้เขาสวยนะเดี๋ยวไปเก็บบรรยากาศมาให้ดู เนี่ยตรงเนี้ย โอ้อย่างหนาวเลย
ตั้งแต่ถ่ายมานะสองภาพนี้ดูดีภาพนี้กับภาพนี้ ใช่แล้วอ่ะใช่แล้ว 9 คน ว้าวดอกไม้ที่รักแป๊บนึงนะ
มาผมใส่เกียร์หน่อยเกิน
ถ่ายทางเข้าก่อนเปล่าโบถ่ายทางเข้าถ่ายดิ
อันนี้เราเสียคนละ30นะครับเพื่อชมดอกไม้สวยๆแบบนี้ โอ้ยหนาวนี่ผู้ใหญ่30เด็ก10 บาท
ถ่ายให้เห็นป้าย
นู่นต้องยืนนู่นไม่เรายืนนี่ให้เขายืนนู่น
โอ้ ไปโบ
เราเข้ามาข้างในแล้วใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะตอนนี้เราอยู่ข้างในค่ะเสียคนละ30 บาท
เด็ก10 บาท
เด็ก10 บาทแต่ว่าดอกไม้
ต้นไม้ดอกไม้
บึ้ม จะถ่ายรูป
ไล่ดอกลมหนาว
อย่าขึ้นไปนั่งนะ
นั่งได้ขึ้นได้ขึ้นได้ เขากันไว้แล้ว กันรถไหลแล้ว
นั่งถ่ายนี้ดีกว่า
นั่งได้ก็บอกว่านั่งได้
นี่ครับ
นั่นเองเดี๋ยวขึ้นไปเอง
มีที่นั่งเยอะเอ้ยมีที่ถ่ายรูปเยอะมาก
หน้ากูไม่น่ามาพังตอนนี้เลยนะเนี่ย อ้าว ไม่นู่นถ่ายนู่น
ของเขาก็จะมาสุดแค่นี้ศาลานี้ นั่งถ่ายรูปได้หมดเลย นู่น
นั่งชมวิวนะ
เฮ้ยคนกางเต็นท์เยอะนะ
ใช่
รีสอร์ทฝั่งนู้น
ใช่ใช่ใช่
บรรยากาศโคตรดี13 องศา12 13 องศาเองที่เนี่ย
แต่มีลมแรงอ่ะ
นี่เราให้ดูเลยว่ากี่องศาตอนนี้
ตอนนี้น่าจะขึ้นอย่าง15 แล้ว
15 แล้ว15 องศา โคตรหนาว เนี่ยเขาก็จะมีจุดชมวิวเยอะให้เราถ่ายรูป นี่ตรงนี้คือที่ถ่ายรูปเลย30 บาทคุ้มอยู่ คุณจะอยู่กี่ชั่วโมงเรื่องของคุณ เขาเก็บแค่30นี่ห้องน้ำอยู่นี่ นี่ห้องน้ำ จะต้องเดินดีๆหน่อยนะคนมีอายุหรือเด็กต้องเดินดีๆหน่อยเพราะมันเดินลงมาชันหน่อย
ใช่ใช่ใช่ ไม่ต้องคนมีอายุหรอกคนอ้วนแบบกูเนี่ย
นี่เอ้ยถ่ายตรงนี้ง่ายกว่านี่ไอ้กี้ถ่ายตรงนี้ง่ายกว่า นี่คือจุดชมวิวเลยวิวตรงนี้
โอ้ถ่ายตรงนี้หน่อยดิ
โบถ่ายให้น้องหน่อย เดี๋ยวเราจะเดินไปดูฝั่งนู้นต่อนะครับ ไปอยู่ในส่วนของเขาเหมือนกัน วิวดีมากบรรยากาศดีมากต้นไม้เยอะ ดอกไม้ดอกไม้ดอกไม้เยอะมาก นี่นะครับโอ้โหอย่างสวยเลย สีแดงนั้นก็ใช่ของเขาอะ
เออของเขาหมด
ของเขาหมด เฮ้ยอากาศดีเฮ้ยตรงนี้มีแคร่ด้วยนั่นมานั่งถ่ายแค่
จริงๆอะบอกเลยไม่น่ามีโควิด คือแบบบรรยากาศดีมากอะ
บรรยากาศดีมากไม่น่ามีโควิดเลย ถอดเข้าถอดออกอยู่แล้วนะแมสเซนเจอร์ โหน้ำค้างแรงมากเลยแฉะไปหมด ดูบรรยากาศรอบๆ
ถ่ายคู่กระโดดเนี้ยเดี๋ยวถ่ายให้หน่อยได้ปะ
ดอกสีขาวเหรอ
ใช่ฉันชอบ
ดอกอะไรไม่รู้ครับแต่มันดอกสีขาว นี่คือดอกสีแดงครับเราเดินมา หนาวมาก ยังหนาวอยู่เลยเนี่ย15 องศา16 องศาหนาวมาก
เจ็บเจ็บ
อันนี้ของเรา อันนี้ของเรา มันคนละนี่กัน
อ๋อฉันรู้แล้ววันนั้นที่ถ่ายอ่ะเราถ่ายแบบนี้เปล่าแต่ดอก
โอ้พี่ก็ติดเหมือนกันอย่าไปเดิน
ต้นนี้สวยมาก
เดินหญ้าเปียก
ไปเลยนะ มึงติ้งนี่เผลอๆหยุดไม่อยู่นี่ไข่
สีขาว นี่เธอต้องถ่าย
หนูยืนสักอันนู้นน่ะ
ต้องถ่ายดอกหญ้าไม่ได้
แค่กูลำพังกูเดินก็ลำบากอยู่แล้ว
เอากล้องไปเป็นภาระอีกนะ
เออ ไอ้เหี้ยแม่งไม่เห็นใจกูบ้างเลย เป็นไงครับเป็นไงครับ
ดีมากเลยค่ะ
หนาวมาก
หนาวป่ะหนาวป่ะ
ยังหนาวอยู่เลย
ยังหนาวอยู่เหรอ
แดดยังไม่มาแดดก็ไปฝั่งนู้นก่อน
โอ้
แล้วดูดิโหบรรยากาศการถ่ายรูปเยอะแยะมาก30 บาทคุ้มไหมล่ะมึง คุณจะอยู่กี่ชั่วโมงก็ได้อะมึงจะอยู่ทั้งวันแล้วแต่
มันก็วนทุกภาพอ่ะ
นี่อันนี้เขาเรียกต้นอะไรไม่รู้ ต้นอะไรนะ
ยิ้มยิ้ม
สวยใช่ไหม
ใช่เหรอเอาหน้าแบบไม่ได้
ดอกหญ้าไม่ใช่
เออดอกหญ้าปะ
ไอ้ต้นนี้ป่ะที่คันๆใช่ป่ะ
น่าจะใช่
ไม่ใช่เหรอ
ใช่น่าจะใช่
นอน
ลมโคตรแรง
ได้อยู่เด้อ เออเนี่ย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 ยิ้มเด้อหนึ่งสอง
ผู้คนมา
เที่ยวมันแจ่มนานหน่อย <laughs> แต่เดี๋ยวไปที่อื่นก็ทำเวลา
แต่เราไปไหนต่อวะ
ไป ปางบีด
ปางเปาบีด
เบอร์ปาง
เปาบีด
ปางเปาบีด
มันคืออะไรมันคืออะไร
เป็นคาเฟ่ที่มีหาดทรายจำลองแล้วก็มีวิวทุ่งนา
ไปจากนี่ประมาณ
แจ่มจริง
เท่าไหร่ละ30 โล
ขอภาพนึงก่อนดิหนึ่งสอง
30 กว่าโล
หนึ่งสอง
ได้อีกหนึ่งตื่น
แล้วก็เอาไม่เข้า
ก็ขอก่อนก็เดี๋ยวเข้าก็ต่อไงเวลานั้นน่ะหนึ่งสองหนึ่งสอง ไป
ตรงนี้แจ่มเลย
ไปตรงไหนล่ะป้าป่า
ถ่ายนี่หน่อยดิเนี่ยตรงเนี้ย
ป่าแล้วนู้น
ถ่ายดิ2 นาทีอยู่
หนึ่งสองหนึ่งสอง
2 hours later.
ไปครับเดี๋ยวเราไปที่อื่นต่อ ที่ต่อไปคือปางเปาบีด นะครับเป็นคาเฟ่ ไปอีกประมาณ30 กว่าโล เดี๋ยวเราถ่ายตอนทางเดินลงให้ดูที่เราเดินขึ้นมาตอนเช้าว่ามันตอนดึกอ่ะมองไม่เห็นหรอก แต่เดี๋ยวดูว่าเราเดินลงเนี่ย มันสูงขนาดไหนมันชันขนาดไหน นะครับแต่ก็คุ้มอยู่ที่เดินขึ้นมา ไปเดี๋ยวเราไปดูกันตรงนั้น ไปครับ เดี๋ยวเราจะเดินลงละดูทางที่เราขึ้นมาเดินขึ้นมาเมื่อเช้าเช้ามืดอะ ว่ามันสูงมันชันขนาดไหนไอ้ล้วนไหวปะเนี่ย
เอาปะล่ะ จัดปะล่ะจัดได้ไหม
มันสูงมันชันมากนะที่เราเดินขึ้นมาเมื่อเช้าอะแต่เมื่อเช้ามันเป็นเช้ามืดก็เลยถ่ายมองไม่ค่อยเห็นนี่ดูขาลงนี่ลากเบรกกันใหญ่ มันชันมากนะตรงเนี้ย ชันแบบ เดินขึ้นเดินลงต้องระวัง แต่ไม่มีรถวิ่งหรอกไม่ค่อยมีรถวิ่งถ้าไม่ใช่รถชาวบ้านแล้วก็วินมอเตอร์ไซค์ที่เดินที่ขับขึ้นมา นานๆที่จะเจอรถชาวบ้าน ก็จะเป็นพวกร้านขายของฝากร้านขายของกินนะครับร้านสตรอเบอรี่
แม่บอกแล้วว่าใต้ง่ายกว่า
ของขายเต็มสองข้างทางเมื่อเช้ามายังไม่มีอะไรเปิดเลย เฮ้ยรถ
แต่มันเป็น เราติดตามที่ต่อไป
ใช่
บางเปาบีช
รอ EP ต่อไป
EP ต่อไป EP หน้าเราเจอกัน